ทำไปทำเหี้ยอะไร
<coughs> ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับนะคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น Allain อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมจะเป็นเหมือนคลิปแก้มือจากคลิปที่แล้วนะครับคล้ายๆนะก็คือจะเล่นเซตแบบแท้งๆนะครับก็ damage สักชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับเซตที่เห็นก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าลองเหมือนกันนะคือผมอยากได้เกาะไฟด้วยไง เกาะไฟแม่งเป็นอะไรที่ เรายืนตีนานๆปั๊บแล้วมันก็เผาเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ว่า damage จากเกาะไฟถ้าเขามีกันเวทมีอะไรแบบนี้ damage มันไม่ได้แรงนะครับสำหรับเกาะไฟมันค่อนข้างที่จะเบาพอสมควรนะแต่ถ้าเรายืนตีเขานานๆนี่ มันก็สร้าง damage ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเกาะไฟ ซึ่งตานี้นะครับ offlane ที่เราเจอนะครับเป็นซูเปอร์แมนนะครับซึ่งเป็นตัวที่ เราไม่ค่อยชอบมันนะครับเพราะว่ามันกวนตีนเหมือนไม่ต่างจากเวเลสเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันคนละอย่างกับเวเลสไงไอตัวนี้มันจะป่วนใน teamfight มากกว่านะครับมันไม่ค่อยมายึกยักยึกยักกับเรานะ ซึ่งถามว่าเขาฆ่าเราได้ไหมฆ่าได้ นะครับแต่ว่าเราก็ตายยากเหมือนกัน กลับกันครับเราสามารถฆ่าเขาได้ไหมเราก็ฆ่าได้ครับแต่ว่าก็ยากเช่นกันครับแบบไอ้เหี้ยปวดหัวเหมือนกันนะมันดูมันอยู่ดีๆก็ลอยบินหนีไปหน้าตาเฉยอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวเหมือนกันนะสำหรับซูเปอร์แมนนะครับ ก็คือ ในการสู้เนี่ยเราจะต้องล็อกขาให้โดนสัก2รอบเลยอะ ต้องกะจังหวะล็อกขาให้แม่นจริงๆนะไม่งั้นนี่คือเรา จะเหมือนเวลิสนะครับ แต่เวลิสมันมีแบบลอยตัวบินหนี ซึ่งมันคนละแบบกันนะเนาะแต่มันก็คล้ายๆกันอยู่นะครับเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มาแล้วจัดให้โอ้โหเฮียว่าว อีกนิดเดียวนะขาสั้นเหลือเกินนะครับเนี่ยเราอย่าเพิ่งวิ่งตามมันนะไอ้ที่มันวิ่งโคตรเร็วเลย เราหาจังหวะดักพุ่มก็โอเคเหมือนกันนะดักพุ่มแล้วเขาเดินผ่านพุ่มอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ล็อกขาเขาอะไรแบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่ น่าจะชัวร์กว่าที่เราไปวิ่งไล่ล็อกขาเขาอะนะ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับก็ฟาร์มดักๆไปอะนะ ก็ตอนนี้ผมมาดักพุ่มเดิมครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยภาพเดิมๆมาเหี้ยกูล็อกขามันไม่โดนอีกแล้วเนี่ย double เลย ล็อกโอ้โหเหี้ยละ เหี้ยละไปละจ้า bye ชิ้นแรกผมจะไม่ขึ้นทารอนนะครับผมจะขึ้นดาวกระจายมาก่อนนะแล้วก็ไปไล่ ออกเกาะอะไรแบบนี้มากันจะดีกว่านะครับเพราะว่าเขาเป็นคิวเลนด้วยนะคิวเลนตอนนี้ผมเห็นเขาไหลค่อนข้างที่จะแบบบ่อยพอสมควรนะ ตอนนี้เอ้ยบัตเตอร์ไฟได้ต้องได้แหละบัตเตอร์ไฟมี2 stack เอ้ย3 stack เรียบร้อยครับ เฮียกูระเบิดทำไมวะ โอเคก็ได้2ตัวนะตรงนี้บัตเตอร์ไฟเล่นได้อยู่ นะสำหรับเซตแท้งผมพูดก่อนนะครับสำหรับเซตที่แบบ ถ้าเราไม่มี damage มากพออะไรขนาดนั้นเนี่ยคือแบบเรามี damage ชิ้นเดียวอะไรประมาณนี้ครับคือ เราต้องพึ่งทีมเนาะต้องให้ทีมทำ damage พอสมควรนะเพราะว่า เราไม่มี damage ไง ตอนนี้ บัตเตอร์ไฟเล่นได้เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเล่นเซตนี้ได้นะครับเซตแบบแท้งๆอ่ะ ถ้าเป็นเหมือนคลิปที่แล้วนี่คือแบบ ป่าเล่นไม่ได้ เราก็จะแบบ แพ้นะครับเพราะว่า damage มันไม่พอนั่นเองนะเราต้องการ damage จากป่า damage จาก carry damage จาก เลนกลางอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับการเล่นสายแท้งๆแบบนี้นะ นี่เราต้องล็อกประมาณ2รอบเลยนะครับถึงจะฆ่าเขาได้ แต่ว่าต้นเกมนั่นแหละครับเราไม่มี damage นะเราก็ฆ่าเขาไม่ได้อยู่ดีนะครับสำหรับซูเปอร์แมนเนี่ยดูดิ มันค่อนข้างที่จะกวนตีนนะเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ชิวๆไปครับเราไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็ขึ้น track กลางขึ้น track ดักพุ่ม L ไหนก็ได้นะ ดักๆเนี่ยผมว่ามันต้องมีคนมาเว้ย ดักไปครับ นี่ครับ ล็อก ก็แค่ต่อๆครับต้นเกมเราฆ่ามันไม่ตายอยู่แล้วนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เบานะครับสำหรับต้นเกมยิ่งเราไม่ออกคริด้วยเนี่ย เราเป็นทารอนเนี่ยมันเบาเนาะ โอเคครับบัตเตอร์ไฟ3 stack แล้วนะ ก็ยังเล่นไม่ได้นะครับณตอนนี้ก็คือเราจะเริ่มเดินได้ตอนที่ว่า เรามี3ชิ้นอย่างเงี้ยสักมีทารอนมีเกาะอีกชิ้นหนึ่งประมาณนี้เราจะเริ่มไล่ฆ่าเขาได้บ้างนะครับ แต่ damage มันก็ยังขาดๆอยู่เนาะ ต้องแบบเป็นแก๊ง teamfight อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับสำหรับเซตนี้ ตอนนี้เราก็ฟาร์มชิวๆไปนะครับสักพักหนึ่งแล้วนะคือเลนบนแตกแล้วเดี๋ยวรอ carry มาสลับนะครับวิเชียแวนมาแล้ว แย่แล้ว ฮัลโหลเพื่อนลงมาช่วยหน่อยผมว่าต้องสวนแล้ววะ ทดสอบดูซิว่าตอนนี้ damage เราพอในการฆ่า carry หรือยังนะ ผมว่าพออยู่แหละมีระเบิดสวย ก็ถ้าเราไม่มี execute เราก็น่าจะตายคู่อุ้ยเชี่ยเอ้ยซูเปอร์แมน นะซูเปอร์แมน damage มันก็ไม่ได้มีมากเห็นไหมเราฟันสู้กับเขาสักนิดนึงนะครับ หรือเพราะว่าซูเปอร์แมนตัวนี้อาจจะ ไม่ช่ำเหมือนพวก pro player หรือว่าคนอื่นๆอะไรแบบนี้นะครับหรือเขาเล่นแบบนี้กันอยู่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้เจอบ่อยนะครับสำหรับซูเปอร์แมน ก็ข้ามผมไม่ตายนะ บัตเตอร์ไฟฟาร์ม red อยู่เดี๋ยวเขาจะต้องลงมาช่วยล่างหรือไม่ก็ไป track กลางนะ คิวเลนมาเฮียผมว่าผมต้องถอยว่ะ ถอยเลยนะผมโอ้ยเฮียบัตเตอร์ไฟมาพอดี ผมว่าต้องเข้าคิวเลน โอ้โหนึกว่าเขาจะรู้ใจ โอ้โหเกินไปตอนนี้ผมต้องกลับนะผมว่าเพราะผมไม่มี ulti ผมว่าผมต้องกลับ เดี๋ยวเคลียร์เลน นี้ปั๊บแล้วก็น่าจะกลับไอ้เฮียเอ้ย้
พระเอกมาจนได
โอ้โหมันไปเรียกเพื่อนมาไอ้สัสฮัลโหลเกิน เกินไปว่ะไอ้เหี้ยมันไปเรียกเพื่อนมา มันวิ่งกลับไปไปเรียกเพื่อนมาเหรอวะมันเกินไปไปจังหวะโคตรเหมาะอะ <laughs> เกิน ในตอนนี้เนี่ยผมว่าทีมผมเล่นได้อยู่นะ ผมจะขึ้นเป็นในทางด้านของ Heart of Incubus นะครับ เพื่อว่าเอามาเคลียร์ creep อะนะ ก่อนที่เราจะเอาไปขึ้น Talon นะครับ เพื่อว่าเป็นชิ้น damage ชิ้นเต็มนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการ damage ที่เพิ่มขึ้นมา เป็นอีกระดับหนึ่งจากดาวกระจายนะ เราก็เลยขึ้นเป็น Talon เลยนะครับ ไม่งั้นนี่คือถ้าเราจะไปไล่ฆ่าไล่บวกตัวต่อตัวเนี่ย มันค่อนข้างที่ใช้เวลานานนะครับ หรือไม่ damage ก็อาจจะไม่พอในการฆ่าเขาเลยก็ว่าได้ เนี่ย ในการสู้กับเจ้าซูเปอร์แมนเนี่ยเราต้องล็อกขาถึง2ครั้งเลยนะครับ อย่าพลาดนะครับในการล็อกขาซูเปอร์แมน เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะกวนตีนนะครับซูเปอร์แมนมันบินลอยเรา ค่อนข้างจะง่ายนะ แล้วถ้าเรา Star Blue Stream ไม่โดนเนี่ย เราจะเป็นเป้านิ่งทันทีนะครับ อันนี้ต้องย้ำหน่อยนะ เพราะว่า เราอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แวนมา คิวเลนมา โอ้โห โดนขัดอย่างนี้เลย แย่ละ ผมว่าผมรอด สวย ผมว่าผมรอด ดักอยู่เนี่ย ulti ไม่มีเด้อเพื่อน ดักอยู่อย่างเงี้ย รอแวนเว้ย รอแวนมันเป็นแบบเด็กหลงทาง โอเค บัตเตอร์ไฟไปแล้ว ล็อก ไม่ตายหรอก โอเค สวย โอ้นึกว่าจะไม่ได้ละ ถ้าไม่ได้นี่คือแบบ โอ้โห หน้าแตกอยู่นะ โอ้เชี่ยคิวเลนมา เดี๋ยวมันจะต้องกลับมาเอา ulti ซูเปอร์แมนมาอีก แย่ละ ผมว่าผมตาย โอ้โห ถ้าซูเปอร์แมนไม่มานี่คือผมน่าจะรอดอยู่นะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จนได้เกราะไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะขึ้นทรอยต่อนะ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ผมเจอไอ้อันเนี้ย กาลีเนี่ย เจอไปเจอมาผมโดนยิงไปเรื่อยๆเลือดหมดหลอดก็มีนะเว้ยสำหรับกาลีเนี่ยโคตรเป็นอะไรที่แบบ แย่เหมือนกันนะ โอเคตาย เดี๋ยวคิวเลนน่าจะขึ้นมานะครับ ผมเดา เมื่อกี้ผมเห็นเขาโยกขึ้นมาแล้วนี่ไง โอ้ยไม่เป็นไรนะ เราเอาค้าป้อมได้ก็ถือว่า สร้างบาดแผลให้มันได้1แผลแล้วนะ โอเคครับ หลังจากที่ผมไปเก็บผ้ามานะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวเกมตอนนี้ผ่านไปนานแค่ไหนแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะผ่านไปไม่นานมากนะ น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเกมมากนะครับ โอเค เหมือนจะมีไฟที่เลนล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเข้าจังหวะ2หรือว่าเข้าไปเก็บตกเก็บงานเขานะครับโอเคแวนตาย คิวเลนตี dark ตอนนี้น่าจะตายหมดนะครับ ผมเดา สวย ตาย3ตาย4สวย กาลีตายนะครับ เยี่ยมเลย เก็บหมดในจังหวะนี้นะครับ เราต้องกอบโกยสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็คือผมจะดันกลางยาวเลยแล้วกันนะ ก็ทารอนเนี่ยมันบวก damage บวกดูดเลือดนิดนึง แล้วก็บวก ไอความเร็วโจมตีเนาะ เราจะได้ อะไรที่ค่อนข้างหลายอย่างนะ ซึ่งรวมกับ passive มันด้วยเนี่ย ตีคนเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะ โดยเฉพาะพวก tank พวก fighter นะครับ มันเป็นอะไรที่ย่อยได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ออกนะ โอเค ผมว่า น่าจะได้ถึง barrack ในเลยนะครับ น่าจะได้ถึง2 barrack กันเลยทีเดียว โอเคครับ เพื่อนถ่วงเวลาฝั่งนั้นให้อยู่นะครับ น่าจะได้2 barrack นะครับ ณ ตอนนี้ ได้2 barrack แล้ว ถอยนะครับ ต้องถอย ไม่งั้นนี่คือเกมจะสวนพลิกกลับมานะครับ โอเค ผมขึ้นก่อเกิดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าดูทรงแล้ว น่าจะต้องได้ fight ในกลุ่มอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ยอนตายไหมเนี่ย เอากลายเป็นว่าซูเปอร์แมนใกล้ตายล็อก เอ้า ซูเปอร์แมนตาย เอาแล้วผมได้ kill เอ้างง เฮ้ยงงเลยนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะลัดนะเว้ย ไอ้เหี้ยมันตายได้ไงวะ โดนก่อไฟเหรอ เฮ้ยผมล็อกแล้วนะ ผมล็อกยอน มันยังติดก่อไฟอยู่อะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> แบบงงเลยไอ้เหี้ยกูแบบกะจะเข้าไปช่วยยอนเฉยๆนะ กลายเป็นว่า last shot เขาเฉย โอ้โห เกิน ตอนนี้บัตเตอร์ไฟค่อนข้างที่จะพึ่งพาได้อยู่นะครับ ดังนั้นนี่คือ เราสามารถ fight ได้เลยนะครับ เราเชื่อใจเขาได้นะ เพราะว่าเขาเกิดนะครับ โอเค นี่ไง เห็นไหม เชื่อใจได้อยู่นะครับ เพื่อนถอยมา ulti อีก11วิ บัตเตอร์ไฟถอยมา บัตเตอร์ไฟน่าจะตายนะเนี่ย โอ้โห โดนลงแขก ผมไม่ไหวนะ damage ก็ไม่มีนะครับ ได้ ulti ไม่มาด้วยซ้ำนะครับ แย่แล้ว แย่แล้ว จุก เคลียร์คิวเลนน่าจะตายนะครับ สวย ขาดครึ่ง ต่อ ที่มันไม่ตายอีว้าวอีกกู โอ้โหบวกไม่ได้เฮีย กูอยากเวทมากเลย เคลียร์เขาฝืนเคลียร์ creep นะ หรือผมว่าเขาน่าจะกลับมา นี่ไง กลับมาทำไม กลับมาทำไม ตัวขาดครึ่ง สวย ได้ shutdown ด้วย โอ้โห คือแบบคุ้ม คุ้มเลยทีเดียวนะครับ เราเวทเลสต่อเลย ตอนนี้มาหลอกกับแวนเกิดแล้ว mage ก็หาย ผมเดาว่าเดี๋ยวเขาจะมาโถมผม เขามาโถมผมแน่ เนี่ย เฮ้ยเฮียทำเป็นจิ ทำไปเล่นไปนะ ไปไปมามาปุ๊บบัดไอตัวอะไรวะ ซูเปอร์แมนหมดหลอดเลยนะ นี่ไม่มีคินะครับ มีแค่ทารอนนะครับ เห็นไหมผมบอกเลยมันย่อยแทงดีมากนะครับ เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้ ulti เราไม่มีนะ โดนมันเล่นฟรีอย่างนี้นี่คือค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ โอเค ผมสวนเลยแล้วกัน เพราะ ulti แก้มาละ โอเค น่าจะได้หมดนะครับ ตอนนี้ เพื่อน ถ้าเพื่อนมาเติมนะ ได้หมดเลย เพื่อนมาเร็ว เพื่อนมาเร็ว สวย เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะตอนนี้ เคลียร์เราต้องกลับนะครับ น่าจะจบได้เลยนะ เพราะเขาตายถึง4ตัวนะครับ โอเคครับ ของกันชิ้นที่6เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องออกหมัดนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าไอตอนที่ passive มันเนี่ย มันน่าจะ OP พอสมควรเลยนะ เพราะเขา damage ฆ่าเราไม่ได้นะ โอเค น่าจะจบได้เลยนะครับ ยิงป้อมไปเพื่อน สวย โอเคครับ ก็จะสรุปเซตนี้ให้ฟังนะครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะชนะแบบนี้เหมือนกันนะ เซตแท้ง อันนี้ผมพูดถึงว่าถ้าเราออก damage ชิ้นเดียวแล้วก็ออกแท้งนะครับ การที่เราออกแบบนี้เนี่ย ทีมเราจะต้องมี damage นะครับ แล้วก็ป่าหรือว่าทุกตำแหน่งเนี่ยต้องพอเล่นได้นะครับ ต้องเล่นได้ไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะที่แบบเละเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ไหวนะครับ โอเค MVP ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู damage กันก่อนนะครับ ว่า damage เราสร้างไปถึงเท่าไหร่กัน ก็อยากเห็นอยู่เหมือนกันนะว่า damage เรามันเยอะแค่ไหนกันเชียว เพราะว่าย่อยแท้งดีพอสมควรนะ เนี่ย damage เยอะสุดด้วยทำไปเล่นไป damage 140,000ทำไปเล่นนะ เนี่ยคือแบบเยอะกว่าโจ๊กเกอร์อีกอะโอ้โห คือแบบ OP มากนะ คือแบบเจอ tank เจอ fighter เยอะๆเนี่ย แนะนำให้ออก Talon ลองเล่น Talon ดูนะ มันจะเป็นอะไรที่กัดแท้งได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ทางนี้ก็ขึ้นว่าป่าเราเล่นได้ไหมอะไรเล่นได้ไหมแบบนี้ด้วยนะครับ ต้องดูทีมก่อนด้วยก่อนที่จะออกเซตแบบนี้นะครับ โอเค ใครที่ชอบก็ฝากคนละไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นไอเทมทางเลือกให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็อยากให้ลองไปออกกันดูนะครับ มันค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพดีจริง ๆ นะ ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปละบาย